เราควรฉีดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบนิวโมคอคคัสชนิดไหนกันบ้าง หมอมีคำตอบค่ะ ปกติวัคซีนป้องกันนิวโมคอคคัสเนี่ยนะคะ วัคซีนจะมี สอง แบบด้วยกัน แบบแรกเราเรียกกันว่า conjugate ซึ่งเป็นการที่จะไปให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันการเกิดปอดอักเสบได้ หรือลักษณะการเกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบ หรือลักษณะของการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ในกรณีนี้เราจะมี สิบสาม สายพันธุ์และ สิบห้า สายพันธุ์นะคะ หลังจากที่เราฉีดครบเรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งปีถัดมา เราจะแนะนำให้ฉีดแบบกลุ่มโพลีแซคคาไรด์ค่ะ ในกลุ่มของโพลีแซคคาไรด์เนี่ยค่ะจะเป็นแบบ ยี่สิบสาม สายพันธุ์ของการฉีดเลยนะคะ แต่ว่าในวัคซีนตัวนี้ไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้มากนัก แต่จะเป็นลักษณะของวัคซีนที่สามารถป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ดีนะคะ เราถึงได้ยินว่าในวัคซีนที่ป้องกันการติดเชื้อในปอดอักเสบ สามารถป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดได้ด้วยนะคะ แนะนำการฉีดโดยรวมทั่วๆไปอายุที่มากกว่า ห้าสิบ ปีเป็นต้นไป หรือมีโรคประจำตัวในอายุที่น้อยอย่างเช่น มีเบาหวาน มีโรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือมีโรคใดๆก็ตามที่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย แต่ถ้ามีความสงสัยอะไรก็ตามแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ